สวัสดีครับผม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโฟกัส 5 นัดนะครับลุ้นแชมป์กันระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็ อาร์เซนอลนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่าง อาร์เซนอลนะครับเจ้าบ้านพบกับเชลซีนะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับเหมาะสมทุกประการนะครับอาร์เซนอลเอาชนะไป1-0ทำให้แต้มห่างระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ย12 แต้มนะครับตอนนี้ ก็เหมาะสมทุกประการนะครับเชลซีเล่นดีอยู่ตัวเดียวก็คาดว่าน่าจะเพลียมาตั้งแต่บอลคอนเฟอเรนซ์ลีกบอลถ้วยยุโรปนะฮะ ก็มีอัลโกโลยานะครับที่วิ่งขึ้นวิ่งลงทุ่มเทอยู่คนเดียวนอกนั้นไล่ตั้งแต่โค้ชมาเลสกา ขึ้นมายันลาเวียที่เพิ่งเปลี่ยนเข้าไปนะน่าจะเพลียอ่อนเพลียแล้ว แอดมินเห็นอัลโกโลยาวิ่งอยู่คนเดียว ก็ทำให้อาร์เซนอล ก็ใช่ย่อยนะครับก็เหนื่อยเพลียเหมือนกันนะครับน่าจะ ปวดตับมากับแมตช์ UCL เช่นกันนะครับ ก็ทำให้แต้มณขณะนี้อาร์เซนอลนะครับมี58แต้มนะครับจากการลงเล่นทั้งหมด29ชนะ16เสมอ10แพ้3นะครับมีอยู่58แต้มนะครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่12แต้มโดยลิเวอร์พูลในแข่ง29นัด ชนะ21เสมอ7แพ้1นะครับมีอยู่70แต้มนะครับโดย แมตช์นี้นัดที่29นี้ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งไว้แล้วนะครับกับแอสตันวิลล่าเสมอกันไปเมื่อวันที่20กุมภาพันธ์2025นะครับนั่นคือนัดที่29นะครับที่เสมอกันไป2-2เก็บกันไปทีมละ1แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวจะพักให้กับ FIFA Day ประมาณ2อาทิตย์นะครับจะมาว่ากันอีกที ต้นเดือนเมษายนนะครับทีเนี้ย ลิเวอร์พูลนะครับจะทำ เมอร์ซีไซด์อีกแล้วดาร์บี้เมอร์ซีไซด์อีกแล้วแหละพบกับเอเวอร์ตันนะครับมาแก้งานกับเอเวอร์ตันนี้นัดแรกเสมอกันไปแบบ2-2แบบแหมยังมีของคาใจกันอยู่นะครับคาใจกันอยู่นะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับจะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกนัดหนึ่งกับฟูลแลมนะครับพบกับฟูลแลมนะครับฟูลแลมเนี่ยวันนี้เฉือนเอาชนะสเปอร์มาได้2-0นะครับ นี่คือในล่าสุดนะครับ ว่ากันตามทรงอาร์เซนอลเขาไม่มองแล้วแหละแชมป์เขามองในพื้นที่ UCL นะครับไม่ให้ ทีมอันดับ 3-4 เนี่ยไล่ทันนะครับคือถ้าไปมองช่องว่างระหว่าง ข้างบนกับข้างล่างหมายถึงมองลิเวอร์พูลกับมองนอตติงแฮมฟอเรสต์ คือมองข้างล่างเนี่ยน่าจะสูสีกว่าที่จะไปมองข้างบน เนี่ยในกูรู หลายๆท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้น ลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็จะไปเยือนฟูลแลมนะครับตรงกับวันที่5 เมษายนนะครับส่วนอาร์เซนอลก็จะไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับ ก็ถือว่าศึกหนักทั้งคู่ณขณะนี้แล้วก็ ตบท้ายด้วย ของลิเวอร์พูลนะครับก็จะ พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในวันที่12นะครับส่วนวันที่10ของอาร์เซนอลเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็ เดี๋ยวแอดมิน จะจบไอ้5นัดลุ้นแชมป์นี่อยู่ที่ฟูลแลมก็แล้วกันนะครับฟูลแลมก็แล้วกัน ดังนั้นณขณะนี้ ก็ยังไม่สูสีครับเพราะว่าแต้มมันห่างเกินไปมันขาดเกินไปไม่รู้จะพากบอลยังไงดีจะพากยังไงดี ก็รอให้ ลิเวอร์พูลแพ้อีกสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมหรือว่าอาร์เซนอลชนะอีกสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมก็ไม่ใช่เรื่อง ดังนั้น <laughs> ก็ให้เป็นไปตามเวมันณขณะนี้เรารอดูฟุตบอลคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศ 5 ทุ่มครึ่งอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นไปทำงานหลังจากดูบอลเสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ